สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ เก้า ตุลาคมก่อนในนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ เก้า ตุลาคมครับรางวัลเลข ห้า ตัวเลขที่ออก เจ็ดศูนย์สามสี่เก้า เจ็ดศูนย์สามสี่เก้า เลข สาม ตัวบนออก สามสี่เก้า สามสี่เก้า เลข สอง ตัวบนออก สี่เก้า เลข สอง ตัวล่างออก ห้าสี่ห้าสี่ วันนี้มีหวยผลหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับเรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ เก้า ตุลาคมกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออกเจ็ด สาม หนึ่งเลขสองตัวล่างออกสอง สองหวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออกสอง ศูนย์ หกเลขสองตัวล่างออกเก้า หนึ่งหวยฮานอยธรรมดาเลขสามตัวบนออกสอง หนึ่ง เก้าเลขสองตัวล่างออกเจ็ด เก้า เจ็ด เก้าของทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทั่วหน้านะครับ